คือเวลาหนูส่องกระจกแล้ว หนู กลัวจะถูกดูดเข้าไปข้างในอะค่ะ
เฮ้ย นี่โฟกัสกระจกอ่ะมันน่ากลัวตรงไหนเนาะ
เออ นั่นดิ
นาดาจะกลัวกระจกทำไมก็ไม่รู้แต่ก็นะมันก็เป็นโลกของนาดาเฮ้ยสงสารนาดาจริงเลย
เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เหรอ
เฮ้ยนาดาทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นเป็นไร
ไอ้ก็ฉันกลัวกระจกไง
เออจริงด้วยจริงด้วยเฮ้ย เฮ้ยฉันคิดออกแล้วคิดออกแล้วแป๊บนึงรออยู่นี่ก่อนนะโฟกัสเธอเฝ้าเพื่อนไว้นะฉันมีวิธีแล้วรอก่อนนะเดี๋ยวฉันมาช่วย นี่ฉันเอาผ้ามาช่วยนาดาแล้ว
คุมหัวนาดาเหรอ
ไม่ใช่คุมกระจกสิมานี่มาช่วยกันถือช่วยกันถือนาดาหลับตาไว้ก่อนนะหลับตาไว้ก่อนนะ อืมเอาขึงเธอไปยืนฝั่งนู้นนะขึง นาดาเปิดตาได้แล้วเปิดตาได้แล้วฉันคุมกระจกให้แล้ว
จริงเหรอแน่ใจ
จริง
จริง
ดูสิ
เฮ้ยขอบคุณนะคุณมาจริงด้วยอ่ะ
เออเป็นไงล่ะ
ขอบคุณนะพวกเธอไม่หัวเราะเยาะเราแล้วใช่ไหม
ไม่เราเข้าใจเธอแล้วตอนนี้เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเธอเอง
อ่ะแล้วฉันจะล้างมือยังไงอ่ะ
อ๋อเออเดี๋ยวเปิดให้อันนี้นี่นี่เออนี่ไงนี่ไงเออนี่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 อ่ะเปิดให้แล้วล้างเลยล้างเลยสบู่สบู่อยู่นี่โอ๊ยตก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  ลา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  อ้าวปาร์ตี้นี่นายทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังส่งความรอของตัวเองอยู่ไง
โอ้ยยอมตายดีกว่าปาร์ตี้โอ้ย
ปาร์ตี้เก็บกระจกเร็วนาดาเขากลัวกระจกไม่รู้หรอ
เออโอเคโอเค นี่กำลังรออยู่เลย
นี่ปาร์ตี้ปาร์ตี้มา นี่ฉันมีเรื่องให้ช่วยหน่อย
เรื่องอะไรอ่ะ
นี่ช่วยฉันคิดหน่อยสิทำยังไงดีอ่ะถึงจะช่วยนาดาให้หายกลัวจากกระจกได้อ่ะนี่แค่นาดาจะไปเข้าห้องน้ำนะฉันก็โฟกัสลำบากแทบตายต้องไปขึงผ้าไม่ให้นาดาเห็นเนี่ยปวดแขนไปหมดแล้วอ่ะช่วยหาวิธีที่มันดีกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
โอ้ก็พวกเธอทำไม่ถูกไปแก้ที่ปลายเหตุอะมันไม่ได้
เฮ้ยแก้ที่ต้นเหตุอะทำยังไงอะปาร์ตี้
ก็ต้องทำให้นาดาเลิกกลัวกระจก
ฮะยังไงอะปาร์ตี้
อืมเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เฮ้ยนาดา เพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะอ่านหนังสืออยู่เหรอ
พวกเธอทำอะไรเนี่ย
เออ หืมหืมปาร์ตี้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นาดาเขาจะต้องเลิกกลัวกระจก มองกระจกมองกระจกเพื่อนเขาจับไปแล้วมันไม่ดูเข้าไปหรอกนาดาดูมองมอง
ไม่เอากระจกเลยโฟกัสปล่อยนะไม่เอากระจก
มอง มอง นาดามอง
เฮ้ยนาดา
ปล่อย ปล่อยนะ
ไม่ไม่ไม่นาดาเธอต้องสู้กับกระจกให้ได้เธอต้องไม่กลัวเธอต้องลองตัวกระจกฉันหวังดีนะ
หวังดีอะไรเนี่ย
เออนี่นี่นี่ถ้าเกิดเธอถูกดูดแล้วก็ถูกดูดไปด้วยกันสามคนไม่ต้องกลัวเราไปท่องโลกไม่ดีด้วยกันอ้าย
ไม่ไม่มองกระจกไป
เฮ้ย
เอ้ยปาร์ตี้แผนอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยไม่สำเร็จเหรอ
โอ้ยปาร์ตี้แผนอะไรของนายเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะดูสินาดาดิ้นหลุดอะเนี่ย
พวกเธอไม่ได้เรื่องปล่อยนาดาลิ้นดูดไป
โอ้โหอะไรนาดาเขาแรงเยอะจะตายนายนั่นแหละคิดอะไรไม่ได้เรื่องเลย
งั้นต้องนี่
หืม
เชือกเหรอ
นั่นดิเอาเชือกมาทำอะไรอะปาร์ตี้
มัดนาดาไว้เลย
นาดา
เธอมาทำอะไรเนี่ยจะแกล้งฉันอีกใช่ไหม
ไม่ใช่เราไม่ได้จะแกล้งเธอ โอ้ยนาดาจริงๆนะเอาเป็นว่าเมื่อกี้เราขอโทษนะเราไม่ได้แกล้งเราแค่หวังดีต่อเธอ
ไม่แกล้งอะไรล่ะพวกเธอก็รู้อยู่ว่าฉันกลัวกระจกอ่ะ
เออเอาเป็นว่าวันหลังอ่ะฉันจะไม่ล็อกเธอแบบนั้นแล้วนะนาดาฉันขอโทษนะเพื่อน รักรักรักนะ ปาร์ตี้มาเลย
อยากทำไมเนี่ย
เอ้ยนาดาหยุดอย่าดิ้นไม่ไม่ไม่ฉันไม่ปล่อยนาดาฉันจะช่วยเธอฉันหวังดีปาร์ตี้ปาร์ตี้มาเร็ว
นี่พานาดามาที่ประตูเลย
มาเลยนาดายืนยืนยืนเฉยยืนยืนอยู่เฉยๆมาปาร์ตี้มาฉันช่วยฉันช่วย
มาเลยเลย ปล่อยนะปล่อย
หยุดนาดาใจเย็นๆนะที่เราผูกเธอเนี่ยเราหวังดีต่อเธอนะ
หวังดีอะไรเนี่ยมามัดเราไว้เนี่ย
นาดาฉันช่วยเธอนะที่ฉันมัดเธอเนี่ยฉันหวังดีต่อเธอ
ช่วยอะไรมามัดไว้อย่างนี้เนี่ย
นี่ใจเย็นใจร่มๆที่เธอกลัวกระจกเนี่ยเพราะเธอกลัวมันจะดูดเธอเข้าไปใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยเรามัดเธอไว้แบบเนี้ยกระจกมันจะดูดเธอได้ไงล่ะขนาดเธอดิ้นยังดิ้นไม่หลุดเลยอะไม่เชื่อลองเออเห็นไหมแล้วกระจกมันจะดูดเข้าไปได้ยังไงเชื่อฉัน
ใช่ใช่ใช่แผนของฉันครั้งเนี้ยรับรองสำเร็จแน่
ปาร์ตี้เอากระจกมาเลย
ไอ้ไม่นะไม่ไม่เอาไม่เอาเรากลัวกระจกนะเพื่อนไม่เอา
อ๋อได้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 
นี่
ไอ้ไอ้ไม่ไม่ไม่ออกไปไม่ ไม่
นาดาลืมตาลืมตาลืมตาเธอดูเธอต้องสู้กับมันให้ได้ดูสิกระจกมันไม่ทำอะไรเธอเธอลองดูลองลืมตาดูกระจกไม่ทำอะไรเธอดูดู
ลืม
เอาเลยเอาเลยลืมตา
ลืมตาลืมตานะดาวลืมตา
ลืมตา นา
ลืมตาลืมตามาดูมาดูลืมตา
ดา ไม่ได้ลืมตาดูลืมตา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 
ไม่นาดา
ลืมตาลืมตา
ไม่ ไม่
ปาร์ตี้นายทำอะไรเนี่ยนาดาสลบแล้วนะ
เขาเขาเขาเปล่าเขาเปล่าเขาเขาเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยว
เฮ้ยอะไรอ้าวเฮ้ยปาร์ตี้เฮ้ยนาดานาดานาดา ตื่นตื่นเฮ้ยโฟกัสเราจะทำยังไงกันดีอะ พี่อย่างนี้ต้องบอกครูแล้วนะ นาดานาดาตื่นสิ
เฮ้ย
นาดา
ถึงขั้นมัดเชือกเพื่อนเลยเหรอเด็กชายปาร์ตี้
เออเออคือคือคือผม ผมขอโทษนะครู
นี่พวกเธอเนี่ยนะครูก็บอกแล้วใช่ไหมว่านาดาเนี่ยเขาเป็นโรคกลัวกระจก ไอซอปโทรโฟเบียใช่ไหมมันเป็นโรคชนิดหนึ่งอ่ะแล้วดูเธอนี่ดูเอาเพื่อนไปจับมัดแล้วกระจกยื่นมาโห
ครูคะ
อย่าง อะไรคะ
คือทั้งหมดเป็นแผนของปาร์ตี้หมดเลยนะคะ
โอ้
พวกเราไม่เกี่ยว
นี่ พวกเธอทุกคนนั่นแหละร่วมมือกันเนี่ยการกระทำแบบนี้มันจะทำให้เพื่อนเนี่ยยิ่งแย่ลงนะครูบอกให้ช่วยเหลือเพื่อนนี่ทำไมไปทำอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยโถครูเราก็แค่อยากช่วยนาดาเองนะคะเราอยากให้นาดาเลิกกลัวกระจกอะค่ะ
โอ้ยแล้วเป็นยังไงล่ะเพื่อนยิ่งอาการแย่ลงเห็นไหมอย่างเงี้ยพวกเธอทุกคนเนี่ยจะต้องโดนลงโทษนะ
ฮะ
โอ้ยตอนนี้เรียกนาดานาดา นาดาเป็นยังไงบ้างนาดา
นาดาตื่นเร็วนาดา
นาดาฟื้นหรือยังเป็นยังไงบ้างคะ
นาดาปล่อยปล่อยหนูปล่อยใจเย็นก่อนเฮ้ยนาดาใจเย็นก่อนใจเย็น
เออแก้มัดแล้วลูกไม่ไม่มีใครมัดหนูแล้วไม่มีกระจกไม่มีไม่มีไม่มีไม่มัดแล้วไม่มัดแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
ไม่มีเก็บไปแล้ว ทำไมเขาจับหนูมัดเราก็ให้หนูมองกระจก
ครูรู้แล้วค่ะครูรู้แล้วครูครูลงโทษเพื่อนแล้วนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เออเราลงโทษแล้วนาดาพวกเราขอโทษนะคือจริงๆมันก็เป็นแผนของปาร์ตี้ทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าพวกเราทุกคนก็หวังดีนะอยากให้เธอเลิกกลัวกระจกอะเราไม่ได้คิดจะแกล้งเลยนะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้จะแกล้งนะ
โอ้ยจะทำยังไงดีนะถึงจะช่วยนาดาได้อะ
พี่พิมกลับจากโรงเรียนแล้วเหรอ
เฮ้ย ก็ใช่นะสินัชชาก็เห็นอยู่ยังจะมาถามอีก
พี่พิมเครียดเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ยนัชชาพี่ก็เครียดเรื่องเพื่อนพี่นะสิเพื่อนพี่อะนะเป็นโรคกลัวกระจกนัชชาพี่ก็พยายามหาทางช่วยเขาอยู่เนี่ยไม่รู้จะช่วยยังไงดีแล้ว
กระจกไม่เห็นน่ากลัวเลย
นั่นน่ะสิพี่ก็ว่าไม่เห็นน่ากลัวเลยแต่เพื่อนพี่เขากลัว
กระจกไม่เห็นน่ากลัวเลยถ้าหนูเจอหนูคอนทุบแตกไปแล้ว
เออนั่นน่ะสิแค่คอนทุบก็แตกละเอ้ยนัชชาเมื่อกี้หนูว่าไงนะ
คอนทุบไง
นัชชาน้องรักเก่งมากเลยพี่รักหนูที่สุ ดเลยหูยฉลาดจริงๆน้องพี่เฮ้ยคราวนี้สำเร็จแน่นอนนัชชาหนูมีค้อนไหมอะ
มี
เออเออนัชชาพี่ขอยืมหน่อยสิ
นี่
อะจุ้ยโอ้โหเด็กที่ไหนพกค้อนเนี่ยโอ้ยยังไงก็ขอบคุณนะนัชชา อรุณสวัสดิ์เออเออเออเพื่อนๆทำไมบรรยากาศมันเป็นอย่างนี้ล่ะดูน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยก็ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะนาดาไม่ยอมพูดกับใครเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิพิมพ์เฮ้ย
นี่เพื่อนๆฉันมีวิธีใหม่รับรองคราวนี้สำเร็จแน่นอน
วิธีอะไรอ่ะพิมพ์
นี่
ค้อน
นาดา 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 นาดาเธอกลัวกระจกใช่ไหม นี่ฉันเข้าใจฉันเข้าใจว่าเธอกลัวกระจกแล้วเธอรู้ไหมว่ากระจกมันกลัวอะไร
อะไร
นี่ค้อนไง นี่เธอรู้ไหมกระจกมันกลัวค้อนถ้าเกิดเราทุบกระจกเนี่ยมันก็แตกแล้วอ่ะฉันให้เธอ
จริงเหรอ
นี่เธอก็เอาไว้ขู่กระจกไงอ่ะเดี๋ยวฉันทำให้ดูนะ สมมติเธอเจอกระจกใช่ไหมแล้วมันจะดูดเธอเอาดิดูดเลยถ้าเธอดูดนะฉันทุบเธอแตกเลยเออมาดิเจ้ากระจกนะแบบเนี้ยแค่นี้มันก็กลัวเธอแล้วมันดูดเธอไม่ได้หรอกนี่
พิมพ์มันจะได้ผลจริงเหรอ
จริงสินาดาไม่เชื่อเธอก็ลองดูดินาดาใจร่มๆใจเย็นๆนะเดี๋ยวฉันจะเอากระจกมาให้เธอ
ไม่ไม่เอา
นาดาอย่าลืมลืมตาเธอมีค้อนอย่าลืมนะว่าเธอมีค้อนเธอมีค้อนลืมตาเธอมีค้อนเธอมีค้อน
มาดิก็มาดิอย่ามาดูแล้วนะมาดิจริงก็มาดิ
เออ ถ้าดูนะทุบเลยเออ
เอ้ยเดี๋ยวทุบเลยนะมาดิ
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ดูเราแล้ว
ใช่ไงกระจกมันกลัวเธอแล้วเฮ้ยกระจกสีแตกเลยกระจกสีลาดเลยเฮ้ยกระจกมันกลัวเธอแล้วนะเย้เย้
อ๋อ แบบนี้ก็ได้เหรอ
ใช่เห็นไหมบอกแล้วตี้ว่าแผนฉันน่ะมันต้องสำเร็จเห็นไหมนาดาเลิกกลัวกระจกแล้ว
เฮ้ยพิมพ์แผนทำมันสำเร็จแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยนะ
อืม
มาดิกระจกถ้าดูเดี๋ยวเราทุบเลยนะมาดิเอ้ยเอาพิมพ์แต่เราต้องพกความเป็นพี่เลยเหรอ
เออก็คงงั้นแหละมั้งเฮ้ยโชคดีนะเพื่อน
เอ้ยกระจกมาเลยเดี๋ยวเราทุบเลยนะมาดิ
หนักกว่าเดิมอีกแต่อย่างน้อยก็หายกลัวกระจกแล้วนะ
ทุบเลยนะ มาเลย มาดีมาดีมาดีมาเลยมาเลยมาดี
เฮ้ย